Hola สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อ เดียไปปานามา รุ่นที่ 55 นะคะกับ AFS ค่ะ ดูจากเสื้อก็รู้แล้วเพราะว่าเสื้อ สีของรุ่น 55 นี่คือแบบแสบตามาก สีเขียวตองอ่อนนะคะ คือตองอ่อนนี่คือตองอ่อน <laughs> เราอยู่เมือง ปานามาซิตี้ค่ะ ใจกลางเมืองหลวงของปานามาค่ะ ก็อยู่ใกล้สนามบินทุกวันที่บ้านก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินอะไรเงี้ยทุกวัน มาเริ่มกันที่อย่างที่หนึ่ง ปานามามีประมาณสองฤดูค่ะ ก็คือฤดูร้อนกับฤดูฝน ซึ่งฤดูร้อนก็คือร้อนแบบไทยเลย อากาศจะไม่มีหนาวไม่มีหิมะตกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฤดูฝนก็คือเวลาฝนตกเนี่ยจะหนาวมากๆหนาวแบบหนาวเลยค่ะ ก็หนาวมากเลย ต่อมามีหนังสือใครเคยเห็นบ้างเป็นหนังสือที่เราลงตรงนี้ก็ ขอ reference จากเล่มนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่า ก็ข้อมูลมาจากในนี้ ใครสนใจไปหาซื้อได้นะคะ มีเราอยู่ ก็ ภาษาที่ใช้ก็ใช้ภาษาสเปนค่ะ <laughs> ก็ตอนแรกๆไปนี่พูดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้แค่คำว่า Hola แปลว่าสวัสดีกับคำว่า gracias แปลว่าขอบคุณค่ะ ได้แค่สองคำจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าพอ เราไปอยู่กับ host เราพูดอังกฤษได้ค่ะ แต่ว่าพอ สามรู้สึก3อาทิตย์แรกให้พูดค่ะ แต่พอหลังจากนั้นเขาไม่ให้เราพูดแล้ว ให้เป็นพูดแบบว่าเป็นอังกฤษคำหนึ่งสเปนค่ะ อังกฤษเนี่ยถ้าไม่รู้ให้ถามค่ะ แล้วก็ให้พูดสเปนเยอะๆจะได้อะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ ก็ได้เลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ต่อไปอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ ปานามาใช้บาลบัวค่ะ หรือจริงๆก็ใช้ดอลลาร์ด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าบาลบัวกับดอลลาร์ก็คือมีค่าเท่ากัน เนาะเขาก็ใช้ทั้งสองอย่างค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนจริงๆแล้วนะคะ เราไปอยู่กับ host family ไปกินข้าวที่บ้านอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ต้องเสียอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราออกไปเที่ยวช้อปปิ้งอะไรแบบเนี้ยก็ต้องเสีย ก็เสียค่าอะไรเราเองนี่ก็เสียไปเยอะเหมือนกันค่ะ Victoria's Secret คือแบกกลับมาเยอะมาก คือมันถูกกว่าที่ไทยชอบมากหอมมันหอมมาก ต่อไปอาหารมาดูที่อาหารที่ชอบมากชอบที่สุดเลยค่ะ เป็นมื้อแรกที่ได้กินกับ host แล้วก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายที่ได้กินกับ host ได้กินที่ปานามาค่ะ ก็คือ patacones ค่ะ เป็นกล้วยทอดค่ะ เป็นคล้ายๆกล้วยทอดค่ะ ก็จะกินกับปลาทอด กินกับเนื้อย่างอะไรแบบนี้ค่ะพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้ว ก็สิ่งที่เขาบอกว่าเป็นอีกอันนึง arroz con pollo เป็นอีกอันหนึ่ง Arroz con pollo ถือว่าเป็นอาหารเหมือนแบบ typical ของปานามาเลยค่ะ ก็ คือจะเป็นข้าวแล้วก็ มีไก่เป็นไก่ฉีกๆใส่อยู่แล้วข้าวก็จะเป็นสีส้มๆคล้ายๆข้าวผัดไก่ค่ะ แต่ว่าชอบมากอร่อยมาก นั่นแหละค่ะ ก็ แล้วก็อีกอันนึงคือแบบชอบมากเหมือนกันก็คือ Raspao ค่ะ เป็นน้ำแข็งใสปานามาก็คือ บ้านเราน้ำแข็งใสก็คือจะเป็นแบบน้ำแข็งใสแล้วก็จะมีเครื่องข้างใต้ใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ปานามาค่ะ มันจะเป็นน้ำแข็งใสแล้วก็มีน้ำผลไม้ราดข้างบน คือไม่มีเครื่องแต่มีนมข้นหวาน ก็อร่อยมากเลยค่ะ ลักษณะนิสัยผู้คนนะคะ ก็คนปานามาเป็นคนใจดีมากเลยค่ะ คือมีครั้งหนึ่ง เราเคย คือเราไปใหม่ๆ ก็ที่โรงเรียนเราอ่ะมันจะชอบเลิกก่อน เราก็เลยอ้าวเลิกก่อนก็เลย แล้วก็เลยแบบจะกลับบ้านก็ไม่มีใครอยู่บ้านเราก็กลับไม่เป็นแต่ว่าบ้านเราก็ไม่ได้ไกลจากโรงเรียนมากนะคะ ทีนี้ พี่ก็เลยบอกว่าให้เพื่อนอะซิสอะค่ะซิส host sis ก็เลยบอกว่าให้เพื่อนอะลองเดินไปส่งที่นั่นหน่อย แล้วแบบเพื่อนก็เดินพาเราไปส่งค่ะ คือใจดีมาก นะคะ คือแบบดีมาก แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว เย้รู้ว่าทุกคนอย่างแรกเลยค่ะ ทุกคนต้องรู้จักค่ะ ก็คือคลองปานามาค่ะ ก็คือมันก็คือจะคลองปานามาเนี่ยมันเหมือนจะเป็นว่าทางผ่านของเรือค่ะ คลองปานามามี3 locks ค่ะ มิราฟอเรส กาตง แล้วก็ อากวากลาลาค่ะ ก็คือมีของปานามาซิตี้มีคลองเดียวค่ะ ที่แล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งใกล้ๆปานามาซิตี้คือโคลง ค่ะ มี2อย่างมี2คลอง ซึ่งเราก็ไปมาแล้วเราไปมิราฟอเรสมา2รอบไปเอง แล้วก็ไปกับโรงเรียนค่ะ ไปกับทัศนศึกษา แล้วก็ กาตงไม่เคยไปมิอากวากลาร่า ไปมาแล้วค่ะ ก็ ไปกับครอบครัวค่ะ host พาไป ก็สวยมันก็สวยก็ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ ซินตาคอสเตราค่ะ ซินตาคอสเตราอยู่ในปานามาซิตี้ค่ะ เป็นแบบเป็นสวนสาธารณะ ในปานามาซิตี้ค่ะ ซึ่งสวยมาก แล้วก็มี raspao หรือน้ำแข็งใสปานามาขายด้วย ก็ชอบไปมากๆเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดเลยค่ะ ก็คือ Host Family ค่ะ Host Family ของเราดีมาก เราไม่เคยเปลี่ยน host เลย คือ แบบ host พ่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ ใจดีมากคือเราได้ single mom นะคะ แต่ว่าเหมือน host พ่อก็จะมารับพี่สาว sis 2คนไปกินแบบว่าข้าวอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วพอไปกินเขาก็จะให้ตังค์เราด้วยซึ่งแบบใจดีมากๆเลยค่ะ แล้ว host mom ก็คือพาเราไปเที่ยวตลอดเลยแบบโดยที่เราไม่ต้องแบบจ่ายตังค์เลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็นี่ได้เที่ยวครบ10จังหวัดแล้วค่ะ เพราะว่ามี host mom พาไปก็ดีใจมากเลยชอบมาก แล้วก็ตอนที่เราจะกลับนะคะ เรามีชุดประจำชาติแล้วค่ะ เพราะว่า mom ทำชุดประจำชาติให้เรา ชุดประจำชาติของปานามาคือลาโปเยราค่ะ เป็นชุดประจำชาติที่แบบกระโปรงฟูๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะใช้มือเย็บทั้งหมดเลย จะใช้มือทำทั้งหมดเลย ซึ่ง ราคาก็ ถึงเกือบแสนนะคะ เป็นแสน เพราะว่าใช้งานปักใช้ทำมือ ตัวหนึ่งใช้เวลาทำ 3-5 ปีนะคะ ซึ่งคือมัมให้เราอันนึง มัมทำให้เรา ก็คือแบบดีใจมากเลยค่ะ คือเขาเซอร์ไพรส์ด้วย เขารู้ว่าชอบสีชมพู ก็ทำสีชมพูให้ด้วย ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ เพราะว่าแบบเขามาให้วันสุดท้าย แล้วก็ ต้องรีบจัดของอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ แล้วเรื่องที่เราประทับใจ อีก2เรื่องก็คือเรื่องที่โรงเรียนค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยตอนวันแรกเลยที่เราได้ไปนะ ที่โรงเรียนเขาก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปแนะนำตัวหน้าเสาธง ซึ่งตอนนั้นคือเราไม่ได้เตรียมการก่อนเลย ซึ่งครูก็ไม่ได้บอกเราเลย เราก็อ้าว <laughs> ต้องแนะนำตัวเหรอ แต่ตอนนั้นคือเพื่อนอะให้เราพูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราเคยเรียนมาก่อน เราก็สามารถแนะนำตัวเป็นภาษาสเปนได้ เราก็เลยแนะนำตัวเป็นภาษาสเปน แต่ว่าก็ไม่ได้พูดเยอะอะไรมากมายค่ะ นั่นแหละแล้วหลังจากนั้นมาทุกคนทั้งโรงเรียนก็มาทักเรามารู้จักเราหมดเลยค่ะ เขาอยากคุยกับเราอะไรแบบเนี้ย ก็กลายเป็นแบบรู้จักคนแทบทั้งเรียนเพื่อนก็บอกว่าเธอเนี่ย popular มากเลยนะอะไรแบบเนี้ย เราก็อ้าว <laughs> ทุกคนแล้วก็ทุกคนคือจริงๆเราชื่อเดียใช่ไหม แต่ว่าแบบ ทุกคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชื่อเดีย เพราะว่าชื่อจริงเราคือสารัตน์ แล้วทุกคนก็เรียกเราว่าแบบสารัตน์พยายามออกเสียงว่าแบบซาลารัช ซาลารัชประมาณเนี้ยค่ะ ก็แบบอ้าว แล้วเราก็ แต่ว่าเพื่อนมีคนนึงก็ขี้เกียจแล้วคือซาลารัตน์ปัญญาเขาก็เลยเรียกแค่ซาลาซาลาก็เรียกเราว่าซาลาซาลามาทั้งปีจนจบ เขาเรียกว่าเราซาลาลัสหรือซาลามาทั้งปีค่ะ เดียไม่มีเลย <laughs> แต่ว่าก็รู้สึกดีที่แบบเป็นที่รู้จักของคนทั้งเรียน เพราะว่าตอนแรกที่เราไป เราก็คิดว่าจะไม่มีคนรู้จักเรา เพราะว่าเราก็แบบว่าคล้ายๆคนปานามาคนนึงไม่เหมือนนักเรียนแลกเปลี่ยน อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าทุกคนก็รู้จักเราหมดเลย แล้วอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องสุดท้ายแล้ว <laughs> ก็คือเรื่องม้าค่ะ เราเลือกปานามาอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเราอยากขี่ม้าในชีวิตไม่เคยขี่เลย ก็อยากลองดู ก็เลยไปขี่ดูก็แบบลองได้ คือตอนแรกเราได้เมืองในเมืองเนี้ยค่ะ ก็คิดว่าจะไม่ได้ขี่แล้วแน่นอนเลย เพราะว่าแบบในเมืองมันก็คงไม่มีม้า แต่สุดท้ายเรามีบ้านอีกหลังนึงค่ะ อยู่ที่จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่ง นั่งจังหวัดโลสซานโตสค่ะ ห่างจากปานามาซิตี้ 5 ชั่วโมงค่ะ เราก็นั่งรถไปแล้วก็ได้มีม้าค่ะ เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่ง บ้านของยายกับตาค่ะ อยู่ที่นั่น ซึ่งดีมาก เราแบบดีใจมากที่เราได้ขี่ม้า พอเราเห็นเราได้อาบน้ำม้าได้ขี่ม้า ดีมาก เราชอบมากๆเลยค่ะ ใช่แล้ว ก็นะคะ ก็จบแล้วก็ ขอให้ทุกคน รับประเทศปานามาประเทศนี้ประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งไปพิจารณาด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากติดตามประสบการณ์ของเราก็มีกระทู้นะคะ ที่เด็กดีตอนนี้เขียนได้3 part แล้วค่ะ แล้วก็ ที่พันทิปตอนนี้มี part แรก part เดียวค่ะ ลองติดตามกันได้นะ เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ข้างล่าง นะคะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรง bio แล้วกันเนาะ แล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะ ไว้ติดตามวิดีโออีก เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอมาอีก ส่วนใครอยากให้เราทำอะไรอะไรแบบนี้ก็บอกมาได้ อยากให้แบบพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็บอกมาได้ วันนี้ก็เช้าแปลว่าลาก่อนนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ